ก็เป็นเรื่องน่าสลดครับ คือมีรถบรรทุกคันหนึ่งอะนะ เขาก็บรรทุกคนไปเยอะเลยอะเพื่อที่จะไปร่วมงานแต่ง เป็นแขกงานแต่ง แต่ทีนี้กลายเป็นว่าระหว่างทางก็ประสบอุบัติเหตุ ตกแม่น้ำ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เอธิโอเปียครับ เสียชีวิตเลย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คน ก็เป็นเรื่องน่าสลดใจอะนะ ของเอธิโอเปีย เอธิโอเปียนี่ก็เป็นประเทศในแถบแอฟริกาตะวันออก หลังจากที่มีรถบรรทุกที่เขาโดยสารผู้ที่จะไปร่วมงานแต่งงาน เสียหลักตกจากสะพานสูงนะจากตามรูปนะครับ ลงไปในแม่น้ำภูมิภาคซิดามาทางตอนใต้ ห่างจากกรุงอาร์ติสอาบานาประมาณ สามร้อย กิโล เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีงานแต่งแบบเตรียมงานอะไรเรียบร้อยเลยนะ น่าจะเริ่มประมาณเที่ยงๆ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะที่เขาบอกอย่างน้อยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ราย เป็นผู้ชาย หกสิบแปด ผู้หญิง สาม แล้วก็มีสมาชิกครอบครัวเดียวกัน สี่ ราย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเขาบอกว่าคนขับรถนี่อาจจะแบบว่าสูญเสียการควบคุมรถระหว่างการเข้าโค้งบนถนนนะ มันค่อนข้างจะแคบเลยหน้าสะพาน มันเป็นเหมือนถนนบีบ แบบว่าตอนขับมาตามถนนมันก็ถนนกว้างปกตินั่นแหละ แต่พอไปถึงสะพานเขาก็บีบเป็นเหมือนคอขวดแบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณเกินไปอะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละ ความแคบก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐานว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากการบรรทุกเกิน เพราะว่ารถบรรทุกคันนี้นะมีผู้โดยสารมากถึง เจ็ดสิบหก รายครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกของงานแต่งงานนี่แหละ รวมกันหมดเลย อ่ะ ถ้าตีไปน้ำหนักคนละประมาณ เจ็ดสิบ โลเนี่ย เจ็ดสิบ เกือบ แปดสิบ คนเป็นกิโล แล้วคนก็ไม่ใช่กระสอบข้าวนะ เพราะว่าจะมีการโยกไปโยกมาระหว่างเข้าซ้ายเข้าขวาหรือว่าทางขรุขระแบบนี้มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเสียหลัก หลังจากนั้นก็มีสื่อข่าวจากหลายๆแห่งเลยครับ เขาก็เผยแพร่ภาพที่มันสะเทือนใจนะนะในจุดเกิดเหตุ แบบว่ามีร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคนนะก็คือนอนกลาดเกลื่อนกันเลยอะ คือเสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกว่าอุบัติเหตุแบบนี้นะ เกิดขึ้นบ่อยเลยในเอธิโอเปีย ซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีประชากรมากเป็นอันดับสองของแอฟริกา ปัจจัยหลักสำคัญเลยก็คือถนนที่ขาดการบำรุงดูแลรักษา คือสร้างเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นจนกว่ามันจะพังไปเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะรถบรรทุกคอกกันนะ แล้วทีนี้พอมันดิ่งลงไปเนี่ย คนที่อยู่บนกระบะหลังของรถบรรทุกทั้งหมดก็กระจัดกระจาย แล้วพื้นข้างล่างเป็นหินนะครับ เพื่อนๆ มันไม่ใช่แบบทรายนิ่มๆ อ่ะ แต่ที่จริงด้วยความสูงขนาดนี้ถึงแม้เป็นทรายก็อาจจะไม่รอดกัน ก็นั่นแหละครับ โอ้โห เสียชีวิตกันระนาวเลย เป็นเรื่องน่าสลดใจก่อนงานแต่ง แต่ว่างานแต่งเขาก็ต้องดำเนินต่อไปนะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนะ เพราะว่าโอ้โห แขกเสียชีวิตเยอะมาก ต้องมีหลายคนแหละที่เป็นญาติกัน จากวันแห่งความสุขของความรักนะ ก็ต้องกลายมาเป็นวันแห่งความสูญเสีย อ่ะ ทีนี้เขาก็จะต้องมีพิธีศพแบบของเขาแหละ แต่ว่า ปริมาณเยอะขนาดนี้จะจัดกันยังไง แต่อาจจะไม่วุ่นวายเรื่องพิธีการสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นแนวประเทศยากจนนะนะ เขาก็ไม่ต้องมีประเพณีวุ่นวายอะไรมาก ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากกัน ก็เป็นเรื่องน่าสลดใจช่วงปีใหม่ของเอธิโอเปียในทวีปแอฟริกา ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ สวัสดีครับ